ก็สวัสดีอีกแล้วนะก็เนี้ยก็มาอยู่กับ server MC-RA นะก็ จะมาดูเซิร์ฟนี้ครับก็นะ ก็ได้ โอ้ยกระตุกนิดหน่อยก็ขออภัยนะ เว้ย อุ้ยมาดูตรงนี้ก่อนเลย <coughs> นี่ก็แจกของ อุ้ยทำไมมีสองอันเนาะ ได้เยอะก็อีกอันนึง เอ้า แล้วกันดิ ชิด อีกนึง โอเค นะ ก็เนี่ยก็ เด็ดโดได้เยอะเลย อันนี้ออกไป ออกไป ออกไป พอดีตูไม่เอา ขวานะ โอเค กระตุกนิดหน่อยก็นี่ดูวาร์ปก่อนไปดูตรงนี้ก่อน ตรงตู้อะ ATM ก็รู้จักกันอยู่ใช่ไหม น่าอะไรสองโอ้ สุดยอด ก็ เดวาร์ปไปวาร์ปครับทวบ เข้าไปไม่ได้อีกช่วย ช่วย เฮ้ยอะไรอะ ถ้าวาร์ปไม่ได้ก็ เซิร์ฟเล็กอะ โอ้ย EXP โอ้ ต้องขาดเสียงประตูอะ เขาไม่ทำอาหารแล้วทำอะ โอ้ EXP อ่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้ นะครับ เขาเอาไปเป็น น้ำมันก่อน โอเค เลื่อนหน่อย โอเค ก็ถ้าไม่มีวับก็ แค่นี้แหละเซิร์ฟสั้นๆเล็กๆ โอเค แต่ดูให้ทั่วเท่าไหร่ไม่มีวับแม่งเลย โอเค ก็ยังมีอีกอะไรวะ อะไรอ่ะ ATM อีกแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเยอะ บ๊ายบายแล้วกันเยอะดีบ๊ายบาย.